ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผม Me&You นะครับก็ได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งนะครับใน TikTok ที่เราเรียกภาษาไทยกันว่าเกมนอนหนีผีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองมาโหลดดูนะครับว่าเกมเนี่ยถ้าโหลดมาแล้วเนี่ยจะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหนนะครับผมก็เบื้องต้นนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google Chrome กันเลยนะครับผม โทรศัพท์ของผมนะครับเป็นรุ่นเป็นของ Android เนาะเราก็จะลองพิมพ์ดูนะครับ นอนสู้ผี อ่ะลองดูก่อนนะครับว่าเขาจะขึ้นอะไรมาเนาะ ก็เป็น Google Play Store นะครับ แล้วก็ เป็น YouTube ต่างๆที่เขาสอนเล่นแล้วก็สอนโหลดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้ลอง search หาดูแล้วว่าโหลดเกมนี้โหลดยังไงนะครับสำหรับเวอร์ชัน Android เนาะก็ให้ Copy ที่ตัว ภาษาจีนชื่อเกมนะครับผมซึ่งผมก็ลอง Copy มาละเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูเลยนะครับเพราะว่าถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะขึ้นมาแต่วิดีโอนะครับผม ลองดูนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็กดค้นหานะครับ ขึ้นมาแล้วแล้วก็ ใน YouTube เนี่ยเขาแนะนำให้เรากดที่ตัวแรกนะครับเราก็จะลองกดตามกันเลย ปั๊บเข้าให้โอเค เป็น เว็บของ taptap.com นะครับผม ก็แล้วก็กดไปที่ตัวนี้เลยนะครับตรงกลางนี้เลยปั๊บ โอเคแล้วก็จะขึ้นมาว่า tap นะครับแล้วก็กด อีกรอบหนึ่ง ทีนี้แล้วเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดไฟล์นะครับผมซึ่งไฟล์ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโหลดมาเนี่ยมันน่าจะไปเก็บอยู่ในที่จัดเก็บไฟล์ของเครื่องโทรศัพท์เรานะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาตัวเกมเนี่ยเราจะต้องกดอีกอย่างหนึ่งดังนั้นเนี่ยเรากดที่ดาวน์โหลดก่อนละกัน นะครับ โอเคไฟล์ประเภทนี้ อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ คุณยังต้องการเก็บไฟล์แถบๆนี้ไว้หรือไม่ผมตกลงนะครับเพราะคิดว่าน่าจะไม่มีไวรัสหรืออะไร เนาะหรือถ้ามีปัญหาทีหลังเราค่อยลบทิ้งก็ได้นะครับ ก็กดไปตกลงเลยแล้วก็กดที่คำว่ารายละเอียด กดเข้าไปเลยครับไม่ต้องรอให้โหลดเสร็จ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับหน้าตา โอเคแล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่าแท็บต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหมแล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่เนาะ โอเคครับผมติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลองเปิดดูนะครับ โอ้โหภาษาจีนล้วนๆเลย อ่านไม่ออกเลยอ่ะงั้นลองกดตัวนี้ดูนะครับสีนี้ เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง โอเค ทีนี้เราก็จะมากดที่ตัวดาวน์โหลด นะครับ ที่ตัวเกมนะครับ เพราะว่าเขาเขียนมาว่ามาจากประวัติการเข้าชมของคุณนะครับ แสดงว่าเหมือนเขาน่าจะรู้ว่าเราอยากจะโหลดเกมนี้นะครับ เขาก็เลยเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ เกมนี้มีดาวอยู่ที่ 5.9 ดาว ก็ถือว่าโอเค แสดงว่าคนเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ถูกใจ งั้นเรากดที่ดาวน์โหลดเลยครับผม ปุ๊บ แล้วก็ผมคิดว่ามี 2 ตัวเนี่ย น่าจะตัวขวามือ ซ้ายมือหน้าจอนะครับ แต่ขวามือเราเนาะลองกดดู เหมือนน่าจะเหมือนแบบต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ ปุ๊บลองกดดู ถูกไหม อนุญาตให้แท็บเข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ไหมอนุญาตนะครับ เป็นไงบ้าง อ๋อ โอเค ขีดด้านล่างนะครับ ตรงนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่ นะฮะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ โอเค ตัดมาเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ ก็กดไปเลยนะฮะ มีอะไรให้กดตอนนี้กดไปเลยนะครับ กดปุ๊บเข้าไป โอเค เหมือนเดิมครับ มีตัวหนังสือสีดำกับอีกสีหนึ่งแล้วก็กดอีกสีหนึ่งนะครับ สีแปลกๆเรากดไปเลยนะฮะ แถบอุปกรณ์จาก แหล่งข้อมูล อุปกรณ์แอปจากแหล่งข้อมูล กดเปิดไปเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยไหม หรือยังไง ต้องทำอะไรอีก โอเค ลองกดกลับดูนะครับว่าใช้ได้หรือยังเนาะ โอเค ต้องการติดตั้งแอปพลิเคชัน Tap Play หรือไม่นะครับเราก็กดติดตั้งไปเลย เพราะเมื่อกี้เป็นแท็บนะครับ แต่นี่จะเป็น Tap Play นะครับ น่าจะเป็นตัวสำหรับเล่นตัวเกมนะครับผม โอเค ไปเลย โอเค เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้เลย โอเค ถูกต้องกดต่อไปเลยครับผม ปึ๊บ เพิ่มลงในหน้าจอหลัก แตะค้างไว้ด้วยตัวเองกดเพิ่มลงไปเลยครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็จะมากดเปิดที่ตัวแอปพลิเคชันของเขาละ เราก็เลื่อนหาดูว่า แท็บกับ Tap Play ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้อยู่ตรงไหนนะครับลองเลื่อนดูเนาะ โอเคนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือ Tap Play ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไป แล้วก็แท็บตรงนี้ แล้วก็กดเปิดเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับผม กดกลับไป ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่ง อ่ะโอเค ตัวเกมมาแล้วครับ โอเค ตรงนี้เรามีกดตัวขาวนะครับ ปุ๊บเข้าไป อ๋อ ได้แล้วครับผม ทีนี้เกมก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีเนี้ยเราก็จะเหลือแค่เข้าไปเล่นได้ เลยนะฮะ ก็กดไปเลยครับ ลุย ปุ๊บ โอเค โอ้เสียงน่ากลัวจังเลย อุ้ยมาแล้ว อุ้ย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 อย่าแย่ง อย่าแย่ง อย่าแย่ง แซง แซงเอ้ยเอ้ยขวา ขวา ขวา เฮ้ยเฮ้ยตามเข้ามาทำไม ตามเข้ามาทำไม เฮ้ย กูนอนก่อนเว้ย <laughs> ออกไปเลย ออกไปเลย เฮ้ย เรามาก่อน เรามาก่อนแหม โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้แล้วครับ เราอยู่ที่เตียงแล้วเนาะ แล้วเราก็นอนแล้วนะครับ เริ่มแรกให้อัพที่ 25 บาท 25 เหรียญนะครับ กดอัพไปเลย อีก 3 2 1 ผีออกแล้วนะครับ ขอดูผีหน่อยเฮ้ย มาแล้วเว้ย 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 ไปไหนวะ ไปไหนวะ เรียบร้อย เตียงเปล่า โดนสับเละ โอเค เราจะไม่ดูผีนะครับ เราจะดูของเราเอง เผื่อผีมาแล้วเราไม่ได้อัพ เดี๋ยวเราจะตายฟรีนะครับ โอเค เราจะต้องรอดชีวิตออกไปให้ได้นะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ขออัพเตียงก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเรายิ่งอัพเตียงเยอะ เงิน ที่เราได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ เมื่อกี้ 2 บาทเนาะ เห็นไหม ตอนนี้เป็น 4 บาทแล้วนะฮะ เฮ้ย มาเร็ว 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 อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เอ้ย โอ้ ผีเลเวล2 ใช่ไหม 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 กดอัพ งั้นผมอัพอีกสักทีเนาะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ขอติดปืนไว้สัก 2 กระบอกละกัน นะฮะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เวลต่อไปนะครับ เตียง 100 บาท ตอนนี้เราก็รอนะฮะ รอ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย กดดูตรงนี้ ปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่า ไปดูที่ของเรา โอเค อัพเตียงต่อ ปึ๊บ 8 บาทแล้วนะครับผม ตอนนี้ 8 บาทแล้ว เราก็จะอัพประตูต่อ ปึ๊บ ต่อไป 200 เหรียญนะฮะ 200 เหรียญ เฮ้ย อัพปืนไว้ดิ อัพปืนไว้ 2 อันนะครับ ป้องกันไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าครบ 200 เหรียญเราก็จะอัพเตียงต่อ นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น 16 บาทนะครับ 16 บาท อย่าเพิ่งมานะเว้ย อย่าเพิ่งมานะเว้ย 200 200 200 เฮ้ย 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 เอ้า ทำไมอัพไม่ได้วะ ให้ทำอะไรวะเนี่ย ให้อัพนี้ก่อนเหรอ หรือยังไง ไม่เข้าใจ 200แล้วอ๋อโอเค เราต้องอัพสลับกับประตูด้วยนะครับไม่งั้นเราจะอัพเวลต่อไปไม่ได้เนาะ โอเคครับต่อไปก็เงินเหลืออ่ะอัพปืน 200กระบอกก็พอนะครับผมคิดว่านะ น่าจะพอ แล้วอันนี้สร้างอะไรได้เนี่ย ตู้เกม อ๋อที่ดูในคลิป YouTube อันนี้สร้างไฟฟ้าแน่ๆ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 ซ่อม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  เฮ้ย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 5 6โอ้โหไม่ทันเรียบร้อย ตายครับคุณผู้ชมเกมแรกของผม เรียบร้อยเลย สีมากล้องด้องโอ้โห อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปฝึกหัดเล่นก่อนนะครับผมก็วิธีการโหลดก็ตามที่ผมโหลดเลยนะครับอันนี้คือผมก็ลองโหลดครั้งแรกเหมือนกันนะฮะก็ ไม่ได้ยากนะครับแค่ทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ